โอเคครับกราบสวัสดีแฟนเพจของห้างทองผลเจริญนะครับและท่านผู้ชมที่ชมผ่านทาง YouTube ทุกท่านนะ นี่จะมารีวิวเป็นงานเลี่ยมพระกรอบทองประซุ้มนะฮะ ก็ทรงเตารีดนะฮะเป็นพิมพ์ใหญ่นะหลวงปู่ทวดนะทรงนี้ ก็ประมาณสองข้อนิ้ว ช่วงหลังๆเนี่ยช่วงแต่ก่อนนะคือทำทรงเนี้ยน่าจะประมาณ เจ็ดจุดหก กรัมหรือประมาณสองสลึงนะใช้ทองนะครับแต่ช่วงหลังๆเนื่องจากทองแพงก็ ลดความหนาลงมานิดนึงนะครับเพื่อ เขาเขาเรียกไงถึงเข้าถึงงบประมาณของลูกค้าได้ มากขึ้นนะฮะใช้คำนี้ดีกว่าเพราะว่าถ้าทำน้ำหนักทองแบบเดิม คือแบบเดิมกับแบบนี้ไม่ใช่มันไม่มันแค่ต่างกันตรงมันบางลงเฉยๆครับแต่จุดสำคัญก็ยังแข็งแรงทนทานเหมือนเดิม แต่ถ้าท่านใดอยากได้ความหนาของของกรอบ ที่แบบเดิมก็ทำได้เหมือนกันนะครับแต่ช่วงหลังๆผมก็จะประเมิน แบบ ผมก็จะประเมินสมมติถ้าลูกค้าสนไหนคนไหนเริ่มสนิทหรือมาบ่อยผมก็จะบอกว่าเอา ควบคุมน้ำหนักหรือไม่ควบคุมน้ำหนัก ถ้าควบคุมน้ำหนักก็จะพยายามลด น้ำหนักลงเท่าที่ทำได้นะครับไม่ไม่ใช่หมายถึงจะลดได้ทุกอันนะบางอันมันก็ลดไม่ได้บางมุมบางโครงสร้างลดไม่ได้เพราะว่ามันขยิบขยักอะ ตามรูปทรงอะมันจะต้องใช้น้ำมันจะต้องใช้กรอบหนาเพราะว่าการให้ตัวของของขอบแต่ละอันนะมันจะต้องใช้ทองหนาแต่ถ้าบางนะอย่างเงี้ย มันมีแค่ขอบตรงนี้ขอบตรงนี้กับขอบตรงนี้ที่ต้องรับน้ำหนักนะมันก็ทำแบบทีเดียว บางระดับหนึ่งได้ไม่ถึงกับหนามากเนี่ยฮะทุกอย่างมันจะเริ่มบางลง ก็ เราพูดถึงตัวกรอบกระประซุ้มนะครับ ก็ หน้ายักษ์ครับตาปาดนะครับอย่างที่ปกติที่ร้านผมทำอยู่แล้วก็เคี่ยวปาดเงานะฮะแล้วก็จุน จุนจุนข้างในนะฮะให้มันเด่นขึ้นมาจุนทรายตรง ตรงพญานาคแอตรงยักษ์ด้านบนนะตาปาดปานไข่ปลาแล้วก็จุนทรายด้านในทำให้ตาเด่นออกมานะครับเขี้ยวหนวดอะไรเงี้ย แล้วก็แข้งสิงสลับจุนทรายนะปาดเงาแข้งสิงจะเป็นแข้งสิงรู้สึกจะอันนี้น่าจะประมาณสองชั้นนะ อ่าแล้วก็ปะจุนทรายมันจะทำให้ดูมีมิติขึ้นมาพอขยับปุ๊บมันจะดูไม่ ปกติบางบางร้านเขาจะแข้งสิงยาวๆเลยไม่มีจุนข้างในมันก็จะเป็น เรียบๆทื่อๆนะ แต่หลังๆผมสังเกตแต่ช่างผมก็จะใส่แบบพวก จุ อ่าจุนทรายใส่เข้าไปสลับมันทำให้ดูโดดเด่นขึ้นนะครับ ดูมีอะไรขึ้นใช้คำว่าแบบนี้มากกว่า แล้วก็ พญานาคข้างๆก็อย่างที่เป็นนะครับปาดเงาจุนทรายแล้วก็ จุนธรรมดาสลับไปสลับมาตัวเกล็ดพญานาคก็จุน จุนให้เพื่อให้เป็นลายตัว body ของเขานะเป็นเหมือน curve นะครับ แล้วด้านล่างก็เป็นลายกระหนกปาดปกตินะฮะแผ่นสามเหลี่ยมแปะลงไปก็แผ่นสามเหลี่ยมก็จะบางลงกว่าเดิมหน่อยหนึ่งอ่า ส่วนห่วงสามร่อนติดไข่ปลาปกตินะช่วงตรงนี้เขาจะโฟกัสไปที่ความหนาเท่าเดิมจะไม่ลดมันลงไปนะครับ ส่วนเพราะตรงนี้จะเป็นจุดน้ำหนักมากที่สุดก็จะโฟกัสตรงนี้เยอะ ข้างๆก็ลายมาเรื่อยๆปกตินะครับด้านหลังก็ลายปาดปกติข้างๆก็จุนทรายปาดนะครับเป็นฐาน กรอบที่พูดนะครับอย่างที่บอกไปตอนต้นนะครับตอนแรกทรงนี้จะต้องประมาณ เจ็ดจุดหก กรัมหรือประมาณสองสลึงนะฮะ แต่พอทำ ควบคุมน้ำหนักลงก็เหลือประมาณแค่หกกรัมนะหายไปประมาณกรัมกว่าๆก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับองค์นี้ พระตัวพระเป็นพระหลวงปู่ทวดนะ พิมพ์ใหญ่นะน่าจะเป็นเนื้อผงผสมว่านนะครับ หกกรัมครับ วัดไหนไม่แน่ใจเลยครับหลังยันปั่นยันปั๊มแบบนี้นะครับ ไม่รู้เสิร์ชแล้วไม่ค่อยยังหาไม่เจอแล้วก็เลยไม่แน่ใจว่าวัดไหนลูกค้าก็ไม่ได้บอกลูกค้าไม่รู้เหมือนกันว่าวัดไหนนะครับ แต่ที่เรารู้ๆกันครับสายเดินทางขับรถระหว่างจังหวัดหรืออะไรเดินทางไกลๆหลวงปู่ทวดดีที่สุดนะครับ แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ ทางนี้เลยนะครับสำหรับพวก สายเดินทางเนี่ยแคล้วคลาดปลอดภัยแน่นอน โอเคครับก็ประมาณนี้สำหรับองค์นี้นะครับท่านใดสนใจนะครับ ภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวหลังคลิปนะครับหรือคลิปแยกนะครับส่วนท่านใดสนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดก็อยู่ด้านล่างนะไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์หรือ ไลน์ แอดนะครับทักเข้ามาคุยกันได้เลยนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมสวัสดีส่วนที่เหลือฝากติดตามช่องนะ พอช่วงหลังๆฝากกด subscribe กดไลค์ด้วยนะพอช่วงหลังๆถูกปิดกั้นนะครับผมโอเคครับสวัสดีครับ